ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะต้นอยากจะพูดเรื่องนี้มากเลยนะคะเรื่องการทำความสะอาดผิวหน้าเพราะคนส่วนใหญ่ชอบมองข้ามการทำความสะอาดผิวหน้าไปอย่างสิ้นเชิงทั้งที่การทำความสะอาดผิวหน้าก็คือจุดเริ่มต้นของการดูแลผิวฟื้นฟูสภาพผิวเนื่องจากว่า1วันนั้นกิจกรรมภายใน1วันนั้นไม่รู้ว่าจะเจอฝุ่นละอองเจอมลภาวะเจอแสงแดดเจอไวรัส โควิด -19 อะไรอย่างเงี้ยมาอุดตันรูขุมขนของคุณและคุณการทำความสะอาดผิวหน้าเป็นจุด เริ่มต้นของการดูแลผิวหน้าเราทำความสะอาดผิวหน้าให้ สิ่งสกปรกออกจากรูขุมขน ให้ฝุ่นละอองออกจากรูขุมขนเมื่อรูขุมขนของเรามันสะอาดเราจะบำรุงเซรั่มบำรุงครีมบำรุงไนท์บำรุงหีแตกอะไรก็แล้วแต่คุณนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะอย่ามองข้ามการล้างหน้านะคะการล้างหน้าด้วยเซรั่มนะคะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นไม่ทำให้หน้าแห้งไม่ทำให้หน้าตึงแต่ถ้าคุณยังใช้สบู่ล้างหน้าอยู่นะคะเตยจะเตือนดีๆเลยนะคะว่าสบู่ล้างหน้ามีความเป็นกรดเป็นด่างสูงล้างไปแล้วจะทำให้หน้าเราแห้งเกิดสิวเสี้ยนนะคะแล้วก็จะทำให้หน้าเราตึงพอหน้าเราแห้งหน้าเราตึงเป็นการขาดน้ำในผิวหนังก็จะทำให้สิวเกิดขึ้นนะคะจำไว้นะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ได้ก็ลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย